ข่าวดีเปิดแล้วหลักสูตร ACM Affiliate Community Marketing เป็นการตลาดออนไลน์ที่ใครๆก็เรียนได้ จะเป็นหลักสูตรที่จะพาคุณไปสร้างธุรกิจส่วนตัวได้ใน สอง วันนี้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้นะคะ เพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวค่ะ จะพาคุณไปเปิดโลกทัศน์ใหม่นะคะ ในการทำธุรกิจแบบ Affiliate Community Marketing นะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ สอง วันเริ่มรุ่นแรกนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมในยุคปัจจุบันนี้นะคะ การทำการตลาดออนไลน์เป็นยุคที่มาแรงมากๆ และจะพาให้คุณประสบความสำเร็จได้ไวกว่าคนอื่นค่ะ ถ้าคุณสนใจทักนัดเข้ามานะคะ เพียงแค่คุณใช้มือถือที่คุณมีอยู่ มีอินเทอร์เน็ต และสามารถใช้งานได้ เราสอนให้คุณทำเป็น สอนให้คุณมีรายได้ สอนให้คุณได้เปลี่ยนแนวคิดและเปลี่ยนวิธีการในการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายๆ ถ้าสนใจทักนัดมานะคะ โดยเฉพาะเขตมีนบุรี และเขตปริมณฑลคุณสามารถเดินทางมาเรียนได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะเราจะสอนเป็นตัวต่อตัว สอนให้คุณ Workshop แบบจับมือทำเลยค่ะ ทักมานะคะ นัดรออยู่ค่ะ แล้วพบกันในงานเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ รุ่นแรกนะคะ คุณจะเป็นรุ่นที่สามารถส่งต่อและก็แนะนำให้กับรุ่นน้องได้นะคะ